สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาดู itel เครื่อง มาการชาร์จไม่เข้า เราจะมาเปลี่ยนตูดชาร์จกันอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ กินแต่งานตูดชาร์จนะทุกคน แกะสบายๆครับรุ่นนี้ ใครทำเป็นแล้วก็ข้ามไปเลยนะครับ ส่วนใครที่เพิ่งหัดหรืออยากจะซ่อมเองก็ รอชมกันต่อไป แกะเครื่องครับ แยก หลังจากนั้นเราก็มาดูที่ ชุดชาร์จนะครับ แบตเตอรี่เป็นแบตแบบถอดได้ นะครับ เราก็จะมารื้อเครื่องกันทำกันแบบสดๆ ตัวนี้เป็นตูดชาร์จทั่วไปนะทุกคน ที่น่าจะมีนะ หรือไม่มี อันนี้ไม่รู้นะ ถ้าเป็นแบบคว่ำนี่จบเลยนะทุกคน แบบคว่ำผมหมดพอดี ก็ ช่วงนี้อาจจะลงคลิปเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าโอ้โหที่ตุนไว้เป็นปีๆแล้วยังไม่ได้ลงนะครับ ก็เลย ทยอยลงนะครับ ต้องกราบขอไปทุกท่านด้วยนะครับ หากคลิปผมไป ขวางหูขวางตาใครนะทุกคน ต้องกราบขอไปด้วยนะครับ แนวทางการเปลี่ยนตูดชาร์จนะครับ ก็ปัจจุบันนี้ก็ มีสื่อต่างๆเยอะแยะมากมาย นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องช่องหมีทำได้นะ ช่องอื่นก็ได้นะครับ เหมือนกันเลยครับ เขาให้ความรู้เหมือนกัน นะครับ หนึ่งในห้าของเครื่องตกน้ำนะทุกคน จะเป็นแบบนี้เลย แกะยากจังไงตัวนี้ทุกคนเอ้ย โอ้โห ดูเผินๆเหมือนจะง่ายทุกคน แต่มันไม่ง่าย โอเค หลังจากที่เราได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ ก็ต้องถอด สายแพรเชื่อมต่อ สายแพรเสาอากาศ นะครับ แนวทางการแกะก็ตัวใครตัวมันนะ ลำดับถัดไปให้แกะ มอเตอร์สั่นออกครับ โอเค หลังจากนั้นก็ให้แกะ แพรเชื่อมต่อ ลำโพงออกครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะแกะยากนะทุกคน แกะยากตรงที่ว่ามันติดสติกเกอร์มานะครับ เราต้องทำให้สายแพรมันร้อนด้วยนะ ถ้าไม่ร้อนนี่เอาไม่ออกนะ โอเค หลังจากแกะเราก็พับในลักษณะนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เราทำการ รื้อ ตูดชาร์จออกมาดูก่อนนะครับ ว่าของเขาเนี่ยมันเป็นอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้มันแกะ โคตรยากเลยทุกคน เล่นเอาผมซะแล้ว สติกเกอร์เขาเหนียวหากสติกเกอร์เขาเหนียวนะครับให้เราทำการเป่านะทุกคน เจอในเหตุการณ์สติกเกอร์เหนียวให้เราทำการเป่าเป่าเบาๆนะครับเป่าแค่มันพอร้อนนะทุกคน หลังจากนั้นก็งัดออกมานะครับงัดออกมา มันก็จะหลุดออกจากเบ้านะทุกคน โอเคตัวนี้เป็นตูดชาร์จลักษณะแบบนี้นะครับ อยากให้ทุกคนได้รับชมนะ ในบางจังหวะกล้องไม่ชัดต้องกราบขออภัย นะครับ นี่ครับ หลังจากนั้นให้เราทำการ เป่า นะครับเป่าออกเลย นะใครมี hot air ใช้ hot air ใครไม่มี hot air ใช้ลมร้อนเอ้ยใช้หัวแรงเป่า เออใช้หัวแรงจี้ออกมานะครับผมจะไปแบบรวดเร็วนะวันนี้นะ หากไม่ออกอย่าลืมเติมตะกั่วสูตรเติมตะกั่วได้ผลเสมอครับ หลังจากนั้นให้เราใส่น้ำยาฟักก็ได้นะครับหรือจะเพิ่มตะกั่วก็ได้แต่ผมขี้เกียจเพิ่มแล้ว นะครับ ก็ ประมาณนี้ ต่อไปก็ใช้ทักษะในการดูดตะกั่วครับ นี่จี้ลงไปแบบนี้ โอเค หลังจากนั้นครับให้เราหา <coughs> ตูดชาร์จมาเปลี่ยนนะครับใครมีแบบไหนเอาแบบนั้นนะครับใคร ไม่มีก็ไปหาซื้อมานะครับนี่ผมก็จะเอาตูดชาร์จมา ตูดชาร์จมาเสร็จปุ๊บก็ใส่ลงไปเลยครับ จุดสำคัญ ให้รูมันตรง นะครับให้รูมันตรงหลังจากนั้นก็แต้มตะกั่วครับ แต้มตะกั่วขาใดขาหนึ่งนะครับที่เราถนัดนะ อย่าลืมนะครับท่วงท่า นะครับในการทำมือถือเนี่ยมันต้อง smooth นะครับ smooth นี่หมายถึงว่าท่าที่เราต้องถนัดนะทุกคนหากเราไม่ถนัดเนี่ยมันมันจะซ่อมยากนะครับ ตัวนี้เราต้องรื้อออกก่อนนะทุกคน ขามันมันไม่โผล่นะ ในเมื่อขาตรงนี้มันไม่โผล่นะครับเราก็ต้องจัดการทำแบบนี้ครับ เนื่องด้วย เดือยทั้งห้าขานี้ที่ตูดชาร์จมันยาวเกินกว่า อันนี้ครับเราก็เลยแต้มลงไปในลักษณะนี้นะครับแล้วก็ใส่กลับเหมือนเดิมเดี๋ยวเราจะใช้ลมร้อนเป่า นะครับเทคนิคต่างๆนี่เราสามารถแก้ไขได้นะทุกคนไม่ใช่ว่า จะเป็นสูตรตายตัว นะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวมันก็จะออกมาสวยงาม นะ หลังจากนั้นครับ ป้ายให้ครบทั้งสี่ขาทุกคน ใครจะเอาสวยแค่ไหนก็เอานะครับ หลังจากนั้นครับทุกคนให้เราทำการดูนะครับ ให้เราทำการป้ายน้ำยาฟักลงไปครับ ป้ายไปเลยไม่ต้องขี้เหนียวนะครับ หลังจากนั้นให้เราหาเมนบอร์ดนะครับอะไรก็ได้ครับมารอง นะครับขั้นตอนตรงนี้ก็คือ เราจะใช้ hot air เป่านะครับจัดความร้อนไปที่ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ เป่าในลักษณะเป่าวน นะครับลักษณะของมันก็คือ เป่าวนนะ ไม่จี้นะครับไม่จี้ เป่าวน วิธีตรงนี้ก็คือเดือยมัน มันมันมันสูงกว่าปกตินะครับเดือยจากตูดชาร์จเนี่ยมันสูงมามากกว่าปกติเราต้องใช้ hot air ช่วยนะครับ โอเค หลังจากนั้นรอมันเย็น นะครับไม่ใช่ทำตอนเที่ยงแล้วไปทำต่ออีกประมาณห้าโมงไม่ใช่เย็นแบบนั้นนะครับ แล้วก็ปาดลงไปหลังจากปาดลงไปเสร็จนะครับ ให้เราใช้หัวแรงครับ ถูมันไปเลยทุกคน ถูมันไปเลยครับ ด้านล่างมันก็จะติดนะทุกคน มีเด็กแอบมองด้วยทุกคน หากเราไม่พอใจให้แต้มตะกั่วตรงปลายหัวแรงครับ ดูนะ ดูกันชัดๆช้าๆนะครับนี่ขยายดูแล้วนะครับนี่ แต้มตะกั่วปลายหัวแรงแล้วก็ไล่ไปเลยครับ มันติดเราออกได้ครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็จัดการ ประกอบครับ ล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ประกอบ กันเลย มาดูกันนะครับว่าจะชาร์จเข้าหรือไม่เข้า มีเด็กแอบดูด้วยทุกคนวันนี้ มีเด็กมาแอบ มาแอบเอาวิชาด้วยนะครับ เด็กน้อย อ่ะ เรามาดูกัน วิธีการประกอบก็ปกติครับ หลายๆคนเปลี่ยนแต่งานยากๆนะครับ พอเจองานง่ายๆทำไม่ถูกเหมือนกันนะทุกคน หากเรามองว่าเฮ้ยเรามั่นใจนะครับเราก็ประกอบเลยทุกคน หากเราไม่มั่นใจก็อย่าเพิ่งไปใส่เสาอากาศอย่าเพิ่งไปใส่ มอเตอร์สั่นก่อนนะครับเพราะว่ายังไงเราก็ต้องแกะซ้ำอีก นะ มันผมใส่ถูกไหมอะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูเดี๋ยว ผมจำไม่ได้เลยว่าบวกลบลบบวกนะครับ โอเคมันมีสัญลักษณ์อยู่นะครับ ลบฝั่งนี้นะทุกคน ให้เราสังเกตสัญลักษณ์มันนะครับ ต่อไปก็หาไฟบวกก็คือ เส้นสีแดง นะครับ อ่ะเดี๋ยวหลายๆคนสงสัยว่าเฮ้ยไฟบวกเรารู้ได้ไงไฟบวกไฟลบ มาเดี๋ยวผมจะขยายดูนะครับ แวะตรงนี้แป๊บนะทุกคนก่อนจะไปเทส เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมครับ เดี๋ยวล้างก่อนจะได้เห็นชัด นี่ครับ ตรงนี้ครับนี่ นี่ วี แอล บี อะไรสักอย่างนี่แหละลบเห็นไหมครับแสดงว่าฝั่งนี้คือลบครับมันจะเขียนอยู่ฝั่งเดียวนะบางอันก็เขียนเป็นบวกนะครับอ่าประมาณนั้นทุกคน โอเคหลังจากนั้นเราก็จะมา ใส่แบตเตอรี่กันนะครับ ใส่แบตเตอรี่ดูชาร์จเข้าหรือเปล่า มา ทุกคน มาลุ้นไปพร้อมกัน เสียบเข้าไป นี่ เข้าไม่เข้าเดี๋ยวรู้ครับ เครื่องจีนนี่อาจจะช้าหน่อยนะทุกคน <coughs> เรียบร้อยครับ เข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับเครื่อง itel เดี๋ยวเราสัญญาณแบตเตอรี่ขึ้นนี่ สามเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ